สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายพามาแกง มะรุม แกงมะรุมนะคะ มะรุมแกงใส่ปลาทูนะคะ นี่ปลาทู ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอามะรุมลงไปแล้วก็เอาพริกที่เราตำพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ ตำเสร็จก็ใส่มะรุมลงไปใส่น้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกใส่มะรุม พูดวนไปวนมาเดี๋ยวอธิบายให้ ทุกคนฟังก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอามะรุมที่เราปอกเปลือกแบบนี้ขูดๆแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็เอาลงไป แล้วก็เอาปลาทูใส่ อ่าเอาพริกที่เราตำพริกกระหอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ต้มให้ ให้เปื่อยนะคะ ต้มทุกอย่างให้เปื่อยด้วยกันแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัว มะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ มะขามเปียกแล้วแต่คนชอบชอบเยอะชอบน้อยยายไม่ชอบเยอะยายไม่เอาเปรี้ยวค่ะ เอาเปรี้ยวนิดเดียวนะคะทุกคน เปรี้ยวมากไม่อร่อยนะคะ วันนี้มืดนิดนึงนะคะ ตอนกลางคืน ไปเก็บมะรุมมาจากต้นนะคะสวนยาย วันนี้นึกอยากแกงมะรุมใส่ปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่ง อ่ะรอให้เดือดก่อนนะคะทุกคน ต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เดือดให้ให้มะรุมเปื่อยนะคะ เดี๋ยวพามาดูอีกทีจ้ะ มะรุมของยายก็เปื่อยแล้ว ชิมดูรสชาติก็พอดีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีใบนางรัก แกงอีสานต้องใส่ใบนางรักด้วย เดี๋ยวรอให้ลมเปื่อยเราจะใส่ใบนางรักลงไปนะคะรอสักพักนึงนะคะทุกคน ยังไม่ ยังไม่พอดีเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเปื่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยว รอสักพักนึง แต่รสชาติมันโอเคแล้วจ้ะ รสชาติโอเคแล้วจ้ะ ยายรอให้ ให้มะรุมเปื่อยกว่านี้สักหน่อย นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดือดไปเรื่อยๆ ผุบพับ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  นี่ เริ่มเปื่อยแล้วจ้ะ เริ่มเปื่อยแล้ว ยายจะใส่ใบ ใบแมงลักลงไป หอมๆเลยจ้ะ หอมฟุ้งเลยจ้ะ มะรุมนี้ก็ เป็นยาระบายนะคะทุกคน เป็นยาระบายหลายอย่างมี สรรพคุณหลายอย่างค่ะ ต่อร่างกายของเรานะคะ ปลอดสารพิษ ยิ่งคนไหนที่แบบ ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทานแกงมะรุมดีมากเลยทุกคน ค่ะ โอเคเสร็จแล้วพร้อมรับประทานแล้วจ้า ยายจบคลิปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ